Deep Overnight Mask ตัวนี้เป็นอีกตัวนะที่เน้นในเรื่องของการลดริ้วรอยแล้วก็เสริมผิวให้แข็งแรงเหมือนกัน เพราะว่าผิวเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ พวกเกราะป้องกันผิวต่างๆเนี่ยมันก็จะอ่อนแอลงใช่ไหม เขาก็เลยเน้นช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยมากๆเลยนะทุกคน ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสอีกอะดังนั้นมันครบมากๆเลยนะคะซีรีส์นี้ แต่จุดเด่นของตัว Overnight Mask นะคะ เขามีนวัตกรรมที่เรียกว่า Encapsulate นะคะ เป็นอนุภาพแคปซูลขนาดเล็กมากๆระดับที่ตามองไม่เห็นเลยนะ เขาจะค่อยๆปล่อยสารสกัดออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย หกถึงแปด ชั่วโมง จะช่วยให้ผิวนะคะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็ไปช่วยเสริมประสิทธิภาพสกินแคร์ตัวอื่นๆนะให้เห็นผลไวขึ้นด้วย แล้วก็ใส่กรดอะมิโนที่จำเป็นกับผิวเนี่ยทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นในระยะยาวด้วยนะ ยังไม่พอนะคะ เขาก็ยังมีสารสกัดจากไข่มุกสีดำจากทะเลเกาหลี สารสกัดจากองุ่นที่ใช้วิธีการเก็บแบบพิถีพิถันมากๆนะทุกคน คือเขาจะใช้อุณหภูมิจากมือคนเก็บไม่ใช้เครื่องจักรเก็บนะคะ เพื่อให้ได้คุณค่าจากสารสกัดมาเต็มๆ ใช้ทั้งสามตัวนะคะ มันเสริมประสิทธิภาพกันดีมากๆเลยทุกคน แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยรู้สึกเลยนะคะ ว่าทั้งชุ่มชื้น แข็งแรง ผิวอ่อนเยาว์แล้วก็ลดริ้วรอยได้ด้วยนะ หน้าก็ดูผ่องขึ้นด้วยนะทุกคน